อ่ะแล้วสำหรับเกมในวันนี้ของเรานะครับเป็นเกมวาดรูปครับซึ่งเกมนี้นะครับเราจะให้คนแรกเนี่ยวาดรูปแล้วก็ทายต่อๆกันมาไปเรื่อยๆนะครับจนถึงคนสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าคนสุดท้ายเนี่ยจะตอบถูกหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นขอถามกันเลยในสามคนนี้มีใครมี skill วาดรูปที่ดีบ้าง
ไม่ใช่หนูนะหนึ่ง
จริงเปล่า
พอได้พอได้อยู่ในแบบกลาง
แน่นอนเด็กเอกเกมก็อย่างเงี้ยค่ะ
หึวาดรูปอะไรปกติเราอะ
ก็ส่วนมากก็ว่าพวกหมาแมวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อนาโตมงอนาโตมี่เอาเอาเอาไม่ได้
เสียงเป็นอะไร
เอาได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ไหม อืมอืมอืม
น่าจะฝากความหวังไว้ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
คนแรกคนแรกคนแรก
ว่าจะเก่งอย่างที่พูดหรือเปล่านะครับไปดูเลยดีไหม
ได้ค่ะ
อืม รออะไรอ่ะ
ไปสิ
ไปดิ
ไปเลย อะไรอะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อะไรวะ
โอ้ โห อันนี้ยากบอกเลย
อันนี้คือเปลี่ยนจากเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
อันนี้บอกยากมาก
ขออีกรอบขออีกรอบ
ใช่
วันมอวันมอ อะไรวะ อะไรวะ ยากอ่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
อืม
เออไม่รู้ว่ามันไม่รู้สึกอะไรเลยข้างหลังอะ
ไหนให้ครูชมหน่อยสิมีอะไรบ้างอืมอ่ะทาย
อะไรอ่ะ
ทาย
ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นต้นไม้แหละเพราะว่าเห็นมันมีขีดลงมา
แพ้อะ
แล้วมันก็จะมียุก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 อ่ะ
ไหนไหน ไหน ไหนเอามาให้กล้องดูสิอืม
ยุบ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 ด้วย
คือถ้าหนูเข้าใจว่าต้นไม้เนี่ยครูว่านี้ก็ยังไม่ใช่ต้นไม้อยู่ดี ครูว่ามันเหมือนกับไอเนี่ยแมวอะ เท้าแมวไม่ไหว
มัน
คืออะไรเนี่ยแล้วไหนบอกว่ารูปเป็น
มันคือต้นไม้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมจุดจุดจุดตรงนี้ตรงเห็นไหม
แล้วไหนก้นและนี่คืออะไร
อันนี้คือวาดผิด
ต้นไม้กอเล็ก
ฮะ
เออมันเป็นพุ่มไม้เอออยู่ตรงต้นไม้เห็นปะแล้วก็จุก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 เห็น
พุ่มไม้ อ้าวแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่มีเนี่ยนี่เหมือนก้อนเมฆอะ
ไม่เมื่อกี้อ่ะเราอ่ะลืมขีดตรงนี้ไง
อืม โอเคพ้นออกมา อืม ดีแล้วนี่คือรูอะไรลูกอันนี้คือรูอะไรลูก
อยากวาดช้างสามดีค่ะ
นะ มาไหนมาเฉลย
โอ้โห
นี่
เท้าผู้ใหญ่
เท้าเท้าครูอันนี้คือได้
โอ้โห
inspiration มาจากเท้าครู
ค่ะ
เหรอ
เห็นไหมมันมียึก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 
อืม
เดี๋ยวก็นิ้วไงนิ้วห้านิ้ว
ข้างบนเออ
เออ
ไม่เหมือนนิ้วว่านึกว่าแจกัน
เออ
ไม่ว่าลายนิ้วมือก็ดีแล้วเนี่ย
ไม่แล้วทำไมมีสองอันน่ะ
ก็มันบอกให้วาดใหม่ก็วาดอีกทีนึงใช
อ๋อให้วาดใหม่
อ๋อ
อื่ ม
วาดซ้ำก็ได้
อืม
เบามาก
วาดซ้ำแล้วกระดาษขาดนะ
สรุป สรุปไม่มีใครถูกเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนคนทีนี้ใครจะเป็นคนวาดคนแรก
เนาะ
วาดไงวะ มันยึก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 
ไหนให้ครูดูหน่อยสิ โชว์กล้อง ครูยังมองไม่ออกเลย หนูนี่มีเรียกได้ว่ามีพรสวรรค์มากลูก
เขาเรียกว่า หัวสินค่ะ
อะไรยึกยึก
อืม
อืม
เยอะ
ใช่ไหมมันยึกยึกเยอะๆอะ
อ่ะเอาจริงทุกคนคิดว่ามันคืออะไรอ่ะ ผมยังมองไม่ออกเลย อันนี้ตอนประถมนี่หนูได้เรียนวิชาศิลปะป่ะลูก
เอาเกรดสี่ค่ะอาจารย์
หรือว่า ฮะ เคยเรียนไหมวิชาวาดเพ้นสีไม้อะไรเงี้ย
แน่นอนค่ะ
สีนกแก้วอะไรเงี้ย Faber-Castell อ่ะรู้จักไหม
อ๋อรู้จัก
อ่ะก็ให้อ่ะวาดไปก่อนนะให้ทุกคนวิจารณ์กันเอาเองแล้วกันนะครับตั้งแต่เมื่อกี้นะครับต้นไม้ต้นไม้บ้าไม่รู้ลอยได้ไม่มีไม่ เอ่อไม่มีลำต้น มีมีแต่ใบ อันนี้ก็อ่ะ อ่ะทายก่อนเลยอย่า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 มาอ่ะปิดไว้ก่อน อ่ะทีนี้ขอดูของคนแรกก่อนเลยดีกว่า มา เฮ้ยอันนี้วาดสวยนะเนี่ย
ๆถ้าสวย
อ่า
ไม่ไม่
คือเม่น เม่น
เออ
อ่ะถือไว้ก่อนเฮ้ยวาดสวยวาดสวย
เฮ้ยไม่ต้องเขย่า
เออ
สวยสวยอันนี้ครูให้หมี
มันยึกยึกอะหนูนึกว่าระบายแบบ
อ่ะ
มันยึกอะ
อืมมันมียึกยึกนะมันมีส่วนยึกยึกนะอ่ะเดี๋ยวมาดูของจริงว่าเขาจะเป็นยังไง reference อ่ะ reference เปิดมา พึบ อ่ะถามก่อนเลยคืออะไรอ่ะ
มันไปยึกยึกตรงไหนก่อน
มันคืออะไร
ก็แบบ
แว่นเหรอ
ขยำมาขยำ
แว่นตาหรืออะไร
นี่แล้วอยู่บนหลังหนูคือแบบยึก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 
นี่อันนี้คือที่วาดใหม่ไงอันนี้คือวาดอันแรกที่เขาไม่รู้จัก
อ๋อมันมีสองอันเหมือนกัน
ใช่
แล้วสรุปมันคืออะไร
มันคือพระอาทิตย์ค่ะ
พระอาทิตย์ ตอนแรกจะวาดไข่ดาวแล้ว
พระอาทิตย์
Yeah มันคือพระอาทิตย์ค่ะ
เห็นมุกเน้นจังว่ามันยึกยึก
มองบ่ออกเลย
เออมันมียึกยึกแม่งยึกยึก
พระอาทิตย์
แล้วพระอาทิตย์ทำไมมันมีแสงแค่เนี่ยทำไมแสงมันออกแค่ด้านนี้เหรอ
ใกล้ตกดินป่ะ
ทำไมมันไม่ออกด้านอื่น
อืมอ่ะมันใกล้มันแบบเฉียง
อืม
เออเฉียงไปเฉียง
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เออ
คนสุดท้ายมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยสามสาวจะทำได้หรือเปล่าจะมีใครทายถูกหรือเปล่านะฮะ
ยังเหรอ รู้สึกไหม
รู้สึกมันได้ยินแค่เสียงอะ
เอ๊ะ
เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จไวนะเนี่ยครั้งเนี้ย ดูง่าย มาของเราว่าไง เดี๋ยวเอามาพอไหมเนี่ย อืมอ๋อดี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  ดี มา อันนี้ดูดูมีรูปร่างที่ดีสุดแล้วแล้วก็ดูเป็นทรง มันคือ
หัวใจค่ะ แอบเบี้ยว
เอ๊ะครูสงสัยนิดนึงหัวใจเรามันมนมนเงี้ยเหรอ
เออคือมันไม่ถนัดเท่าไหร่อะค่ะแบบองศามันได้พอดีก็เออมาเลย
อืม อืมอ่ะหัวใจใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช่หรือเปล่า มา ของเราล่ะเฮ้ยหัวใจเหมือนกันเลย
เน่
เอ้ย
หัวใจเหมือนกันแต่นี่วาดดูดีกว่านะเนี่ยอันนี้อืมดีกว่าครั้งก่อนเยอะเลย
อ๋อ
นะครั้งแรกเลยที่ดูดี มา
ของหนูใจมันจะขาดอ่ะ
อ่ะ สุดท้าย เอ้ยตรงด้วย เย้ นี่เป็นครั้งแรกที่ ทายถูก
อย่า
แต่ว่าครูมีปัญหาว่าทำไมหนูเนี่ยคนเดียวเลยเป็นอะไรกับการวาดให้มันขาดฮะคือไม่ขาดไม่ได้
ใจจะขาดไม่ได้ค่ะเพื่อนไม่รู้สึก
อืมและผู้ชนะวันนี้นะครับก็คือ มุกเมล อันนี้คือชนะแล้วเหรอครั้งเดียวชนะเลยเหรอ
ไม่ได้ชนะเลย
เออ เศร้าจัง
เศร้าจัง
อืม ยังเต้นได้อีกอ้าวปิดทำไมอ่ะ
เขาบอกให้ทายปิดค่ะทายปิดทายปิด
โอ้ไม่เป็นไรเปิดได้แล้ว
อ๋อ
ดีไหม อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้ทุกคน
สนุกค่ะ
สนุกนะสามช่วงถามคำถามเหมือนเดิมเป๊ะเป็นไงบ้าง ไม่มีอะไรเลยพูดวนไปวนมา ซ้อมเต้นไหมดีไหมลองคอมเมนต์แต่ละคนดูดีไหม
อ่ะก็นี่เต้นดีมากแบบเขามีความเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้นอนเลยนี่เขาไม่ได้นอนเลยนะรู้ไหมเนี่ยใช่เขาซ้อมซ้อมเต้นอย่างเดียวเลย
ดีกว่า อืม อืม จริงเหรอทำอะไรอยู่อ่ะ
อือฮึ
อืมส่วนน้องมุกก็คือแบบเนื้อเนี่ยจำไม่ได้น้องก็นั่งท่องเนื้อทั้งวันทั้งคืนจนน้องร้องได้หลายเทคมากน้องก็ยังร้องได้น้องร้องเพราะด้วย
อืม อือหือ ดีดีดีใช้ได้นะเสียงเพราะด้วยนี่ได้ยินครูได้ยินร้องอยู่
ใช่ ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม โหเสียงแหบแล้วด้วยนะเนี่ย เออ
ค่ะนิดนึงค่ะ
หลายเทคอยู่
อืม ถามคนอื่นต่อดีกว่าอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้างเราน่ะแพร
ก็เห็นขนมปอนเต้นใช่ไหมคือแบบ
อืม
น่ารักมากเออเต้นได้น่ารักมากจริงๆใช่แล้วก็บุ๊กเมลใช่ป่ะก็คือแบบ
อืม ครับ
ไม่ใช่มั้ง
อืม
ก็คือร้องเพลงเพราะมากคือดีมากเสียงดีสุดๆเลยชอบ
อืม อืม
เสียงละมุน
อืมอ่ะสุดท้ายเรา
ค่ะหนูก็ได้ดูทุกคนทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ยล้มลุกคลุกคลานแต่ว่าคือทุกคนลงทุนมากแล้วก็เขาตั้งใจกันมากๆเลยค่ะไม่ใช่แค่แบบเซตเราแต่เซตอื่นๆด้วยก็แอบแบบสอดส่องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ทำเต็มที่มากๆเลย
อืม อืม ไม่แพ้ครูเห็นหนูเนี่ยดีดเหมือนกันนะลูก
อ่ะ
หนู
เลย
หนูเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้นะไหนลองอยู่นิ่งสักห้าวิ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
หนูทำใจไม่ได้อะหนูอยู่นิ่งไม่ได้หนูอารมณ์เกินไป
เออ alert มากเลยนะเราเนี่ยอืม
เป็นโฮเปอร์
อืม
นิดหน่อย
อยู่นิ่งไม่ไม่ค่อยแบบ
อืม
มันเป็นเอกลักษณ์
ดีอะ
อ่ะเอาเป็นว่าก็จบไปแล้วนะครับกับทั้งสามสาวในวีคนี้ของเรานะครับกับการเต้นแล้วก็เกมทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ นักเรียนของเราแน่นอนเก่งทุกคนอืมจบไปแล้วนะครับกับ SPIZE SCHOOL ของเรานะครับใครที่ชื่นชอบนะครับสาวๆน้องๆทั้งสามคนรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับให้กับช่อง SPIZE SCHOOL ของเราด้วยนะครับแล้วก็ เจอกันได้ทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับทางช่อง True Music HD นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับบ๊ายบาย
ดูน้องกูมาสิดูน้องกูมาสิ
โรงเรียนที่จะมาพร้อมกับบททดสอบนะครับ สุดหฤโหดนะครับ